มีใครเคยบอกท่านผู้ชมไหมคะว่าเวลาเขาทำไข่แดงเค็มเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไข่ขาวไปทำอะไร ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมคงเห็นนะคะว่าเขาจะเอาไปทำขนมหวานนะคะ แต่ว่าพี่ปูไม่ใช่สายหวานนะคะ พี่ปูเป็นสายของคาวนะคะ มาดูซิว่าพี่ปูจะเอาไข่ขาวที่เหลือไปทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ พี่ปูก็จะเอาไข่ขาวนะคะ ไปนึ่งพี่ปูก็มีภาชนะของพี่ปูนะ แล้วพี่ปูก็ใส่กระดาษไขลงไปนะคะพี่ปูก็ใส่กระดาษไขไปแล้วพี่ปูก็จะรินไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วพี่ปูก็ปิดฟอยล์เลยค่ะ เรียบร้อยพี่ปูจะไปใส่ซึ้งนึ่งแล้วนะคะ แค่นี้เองรอไข่สุก ท่านผู้ชมคะในระหว่างที่เรารอไข่ขาวสุกนะคะพี่ปูจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะพี่ปูก็กะปริมาณให้เหมาะสมกับที่ของที่พี่ปูทำอะไรนะคะ แล้วเราก็จะใส่ทาคุมิไปเลยนะคะ เห็นไหมของพวกนี้ส่วนใหญ่มีติดบ้านกันใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็ทำน้ำซอสเนี่ยนะคะ ที่จะใส่เนี่ยนะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะเคี่ยวให้เดือดเข้ากันนะคะ แค่นั้นเองไม่ยากใช่ไหมคะ ทุกอย่างที่พี่ปูใส่ลงไป เห็นไหมคะท่านผู้ชมพี่ปูไม่ได้ใส่วัตถุดิบอะไรมากมายนะคะ ก็มีโชยุกับน้ำตาลปี๊บเองถ้าชอบสีก็เติมซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำของเราไป ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมมันหยดปลายช้อนอย่างเงี้ยนะคะพี่ปูก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะรอไข่ขาวสุกค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมไข่ขาวของพี่ปูที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณเนี้ยเดี๋ยวพี่ปูจะรอเขาเย็นซะหน่อยนะคะ แล้วจับคว่ำนะคะ ไข่ขาวของเราออกมาแล้วนะคะ รูปทรงของพี่ปูอาจจะไม่สวยงามนักนะคะ เป็นการทำแบบบ้านๆนะคะ ท่านผู้ชมก็แบ่งเป็นชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ เหมือนเต้าหู้แหละพี่ปูก็ทำแบบเต้าหู้เลย แล้วพี่ปูก็ย้ายมาใส่ภาชนะที่พี่ปูจะใส่ดองเนี่ยนะคะ ราดน้ำซอสนะคะท่านผู้ชมที่เราทำไว้นะคะ ให้ท่วมเลยนะคะเดี๋ยวพี่ปูก็จะทิ้งเขาไว้เงี้ยนะคะ โดยการนำไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะคะ ไม่ต้องรีบทานนะคะ จริงๆการ ดองของพวกนี้นะคะ ยิ่งเราดองนานหน่อยมันก็เข้าไปในเนื้อของ เต้าหู้เทียมที่เราทำนะคะ ก็คือเต้าหู้จากไข่ขาวนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพี่ปูจะมาเล่าให้ฟังว่ารสชาติมันเป็นเยี่ยงไรนะคะอ๋อพี่ปูลืมบอกไปนิดนะคะ หลังจากเราไปใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ อย่าลืมกลับแถบเต้าหู้ด้วยนะคะ พี่ปูกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะไปใส่ตู้เย็นไว้ยังเก่านะคะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูแช่ของพี่ปูไว้แล้วนะ1 คืนนะออกมาแล้วนะคะตอนนี้พร้อมทานแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะหั่นแล้วเสิร์ฟให้ลูกแล้วนะคะ พี่ปูก็จะหั่นพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะท่านผู้ชม มีความคล้ายเต้าหู้มากเลยนะคะแล้วก็รสชาติดีมากเลยค่ะขอบอก ส่วนชิ้นที่หั่นพี่ปูก็จะหั่นไปนะคะส่วนชิ้นที่จะเสิร์ฟสวยๆตรงกลางนะคะพี่ปูก็ ใช้ช้อนนะคะตักตรงกลางนี่ลูกสาวพี่ปูชอบสวยงามนะ แล้วก็พี่ปูก็มีไข่แดงดองไว้ พี่ปูก็จะประดับให้เขานิดหน่อยเองนะคะไม่ยาก พี่ปูไม่ได้ทำอะไรยากนะคะบอกแล้วนะคะง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำซอสเนี่ยนะคะที่ลูกจะใช้คลุกกับข้าวเนี่ยนะคะเอาไข่แดงดองที่พี่ปูดองไว้เนี่ยนะคะก็ใส่ให้เขาใบหนึ่งนะคะ พี่ปูว่ามันก็น่ากินดีนะ เป็นไงคะเต้าหู้สุขภาพที่เราทำเองไม่ได้มาจากถั่วเหลืองแต่มาจากไข่ขาวนะคะพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวชิมให้ดูค่ะไม่ยากค่ะ ทำไมเราฝีมือดีอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ